สวัสดีค่ะ ช่อง Universe Treasure ค่ะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ให้ข้อคิดและเตือนสตินะคะ และให้คำปรึกษานะกับคนที่ตอนนี้กำลังมีปัญหา นะคะ ในเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้เป็นเรื่องๆนะคะในหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะคือ ทำอย่างไรที่จะรับมือกับ ความอกหักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เวลาที่ เราอกหักเนี่ย เราทำอย่างไรได้บ้างเพื่อที่จะให้เราก้าวข้ามผ่านความทุกข์ตรงนี้ไปได้เร็วที่สุดนะคะ หลายคนจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่หลายคนรู้สึกว่า ธรรมดาก็จริงแต่คราวนี้มันรุนแรงมากหลายคนรู้สึกว่าทำไมยังออกมาไม่ได้สักทีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะก็ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะที่ตอนนี้เนี่ย เราอกหักหรือว่าเรามีปัญหานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะก็บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่เราจะต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะคะอย่างแรกเลยนะคืออย่างอื่นไม่รู้แล้วอะแต่เอาตอนนี้เอาตัวเองก่อนน่ะอย่างอื่นเราไม่สนใจนะคะตอนนี้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะให้สนใจว่าคุณน่ะจะเป็นยังไงนะคะอันเนี้ยตรงเนี้ย เรายังควบคุมได้แต่อะไรที่นอกเหนือการควบคุมของเราเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสมันตอนนี้นะคะ คือการที่เรากลับมารักตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเราหลายอย่างมาก นะคะว่าเราเป็นคนที่ดีอะหรือเก่งในเรื่องต่างๆที่เราถนัดอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรายังเรียนรู้หรือไปโรงเรียนหาความรู้เพิ่มเติมหลายๆอย่างได้เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเท่าที่เราจะทำได้หรือเราอยากจะทำนะคะ และเรื่องของการรักตัวเองเนี่ยเป็นพื้นฐานความรักตัวเองเป็นพื้นฐานเลยก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นนะคะรักตัวเองก่อนนะกลับมารักตัวเองก่อนนะคะใครจะเดินออกไปจากเราหรือเราจะเดินออกมาจากใครนะคะไม่รู้แหละตอนนี้ต้องรักตัวเองก่อนละอย่างแรกนะคะ ทีนี้ มาดูเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจก็คือปัญหาเนี่ย นะคะอย่างที่สองเนี่ยคือปัญหาตรงนี้เนี่ยที่มันทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ นะ เราจะทำยังไงดีนะคะ ก็ ต้องเคลื่อนฝ่ามันไปอ่ะ คือจะยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่ใช่การที่เราจะ เดินวนรอบๆหรือว่าหนีมัน ชวบออกไปฉลับออกอะไรอย่างนี้มันจะไม่ใช่ การที่หนีปัญหาเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเนี่ยมันอยู่กับเรานานขึ้นนะคะเมื่อไรก็ตามที่เรากลับมารักตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเนี่ยให้เดินฝ่ามันออกมานะคะ go through it นะคะคือ อย่า go around คือผ่ากลางมันมาเลยคือเหมือนกับว่าโอเค ฉันทุกข์ฉันเจอปัญหาอะไรมาตอนนี้ นะคะแล้วมันจะทำให้เราต้องยอมรับความจริงไปโดยอัตโนมัติคือเราจะยอมรับความจริงได้ว่าตอนนี้ เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วหรือว่าเราเลิกกันแล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่ยากค่ะ ไม่บอกว่ามันง่ายนะคะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่ถามว่า ยากแล้วเนี่ย เราจะผ่านมันไปได้ไหมเนี่ยผ่านได้แต่ว่ามันก็ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะคะคือไม่ใช่ว่าทุกคนใช้เวลาเท่ากัน นะ ความที่เราเคยรักหรือผูกพันกับใครมากๆเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะ ตัดใจจากเขาหรือ ข้ามผ่านอาการอกหักจากความรักครั้งนี้นะคะ ยิ่งคบกันมานานหรือยิ่งรักมากเนี่ยก็ยิ่งต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะ แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยแรงกับเราหรือแย่กับเรามากๆเนี่ยอันนี้มันก็อาจจะทำให้ช่วยให้เราตัดใจได้ง่ายขึ้น คือมองที่ปัญหาของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นและจบไปแล้วเนี่ยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะที่มันทำให้มันต้องเป็นแบบนี้ต้องเลิกกันนะคะคือการที่เรากลับมาชั่งตวงวัดดีๆเนี่ยว่าคนที่ไปจากเราหรือว่าเราออกมาก็ตามเนี่ย คนเนี้ย เขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรคือถ้ามองไปแล้วเนี่ยมันไม่มีข้อดีเลยมันมีแต่ข้อเสียซะส่วนใหญ่เนี่ย เราก็ต้องแฟร์ตรงนี้นะว่าบางทีการเลิกเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ได้ นะคะ คือบางคนเนี่ยเวลาเลิกเนี่ยลืมข้อเสียหมดเลย ไปโฟกัสที่ข้อดีของเขาในอดีต เขาหล่อ เขาสวยหรือว่า เขาเคยซื้อรถให้ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้หรือเขาจ่ายตังเวลากินข้าวตลอดเขาให้เงินเราใช้ คือเราไปมองแต่ข้อดีของเขานะคะ108,900นะว่าเรารักเขาเนี่ยเขาก็ดีกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเห็นแต่สิ่งดีๆตรงนี้จนบางครั้งเนี่ย มันทำให้เราลืมนะคะลืมว่าเขาทำแย่กับเรามากๆเลยบางทีอ่ะ อย่าง เหมือนกับ เอาเราไปว่าให้ที่บ้านเขาฟังตรงนี้สมมุตินะคะหรือว่า ก็มีคนอื่นนอกใจเรา เนี่ยเรื่องที่แย่ๆเนี่ย เราลืมหมดเลยเราไปนึกแต่ข้อดีที่เขาเคยทำให้กับเราเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เรายิ่งตัดใจยากขึ้นไง เราก็ต้องมีแฟร์นะคือยุติธรรมอะค่ะกับทั้งตัวเราแล้วก็กับเขาคือมองตามความเป็นจริงเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งก็ได้มาแบ่งครึ่งเลยแล้วเขียนข้อดีข้อเสียนะคะของตัวคนนั้นที่ไปจากเราหรือคนที่เราเลิกกับเขามาเนี่ยแหละค่ะนะคะ คือ แน่นอนว่าการที่เราจะทะลุผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยผ่านความทุกข์เนี่ย เราต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากและใช้แรงใจที่มันเยอะมากเนี่ย เชื่อว่า คนที่มีปัญหา จากความทุกข์มาหลายครั้งหรืออกหักหลายๆครั้งเนี่ย จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันนะ เนี่ยภูมิคุ้มกันอันนี้มันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น และ จะไปต่อ ในวันข้างหน้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะคือตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันยากเหลือเกินมันดูแล้วแบบอุ๊ยฉันจะผ่านมันไปได้ไหมมันเหมือนกับฉันไม่สามารถที่จะแบบฝ่าตรงนี้ไปได้แล้วแน่นอนอย่างเงี้ยไม่จริงนะคะไม่จริงคือบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปที่คุณจะทำได้แต่ว่าณวันนี้เรามองว่ามันเป็นแบบ big thing มากคือเรื่องใหญ่มากที่แบบเราจะฝ่าไม่ได้แต่จริงๆคุณทำได้ค่ะนะคะคุณแค่ต้องค่อยๆคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนและยุติธรรม เป็นกลางว่า ข้อเสียข้อดีอันไหนจริงไม่จริงนะคะ อย่าให้สมองหลอกเราเพราะว่าสมองเนี่ย ของเราเนี่ยทำงานโดยวิธีการที่ว่าเราจะพอเราสูญเสียอะไรไปนะคะเราจะรู้สึกว่า เหมือนกับเรายังช็อกอยู่ หรือเราเพิ่งจะเห็นคุณค่าของ สิ่งที่เราสูญเสียไปตอนที่เรามีอยู่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่เอาเข้าจริงเนี่ยบางครั้งนะคะ สิ่งที่เคยมีเนี่ยตอนมีอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้นไง คือต้องมองโลกตามความจริงนะคะและพยายามข้ามผ่านไม่ใช่ข้ามผ่านทะลุความทุกข์ตรงนี้ไป อย่างยุติธรรมก็คือมองตามความจริงข้อดีข้อเสียที่แท้จริงด้วยอย่าหนีมันอย่าหนีความทุกข์ค่ะอย่าแบบ ไม่คิดปัดบอกสมองว่าอย่าคิด กดมันไว้อย่างนั้นน่ะมันจะไม่แก้ปัญหาให้จะทุกข์ก็ทุกข์ไปเลยจะคิดก็คิดไปเลยคิดจนกว่าเราจะเจอทางสว่าง นะคะยังไงเราก็ต้องรอดนะ ทีนี้ ต่อไปนะคะข้อที่3นะก็คือ ดึงตัวเองออกมาจากคนคนนั้นเขาเรียก detach แกะออกจากกันค่ะคือให้ต่างคนต่างเป็นอิสระเหมือนนกที่โบยบินนะคะคือไม่ได้ว่า คือเราให้อิสระกับเขาหรือเขาต้องการอิสระของเขาเข้าไปอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ตัวเราก็ต้องบินเหมือนกันเราก็ต้องมีอิสระ เราจะสร้างคุกขึ้นมาขังเราอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเนี่ยไม่ได้นะคะ แกะเราออกจากเขาเป็นอิสระนะคะอีกครั้งนะคะ เรา independence หรือเป็นคนที่รักอิสระ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเราเองเราอย่าลืมตรงนี้นะคะความแข็งแกร่งในตัวเราเนี่ยมีเยอะนะคะการที่เราเองเนี่ยกลับมารักตัวเองอย่างข้อแรกที่บอกไปนะคะแล้วก็เป็นอิสระจากเขาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเราขับรถได้นี่หว่าไม่ต้องรอให้เขามารับที่บ้านเราก็ขับรถออกไปข้างนอกก็ได้นี่หว่า เฮ้ยเราไปดูหนังคนเดียวเรากินข้าวคนเดียวได้นี่หว่าเราทำหลายอย่างคนเดียวได้ทุกอย่างโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยทำมาก่อนที่เราจะเจอเขา นี่ไงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะเตือนไว้ว่าอย่ารีบนะคะอย่ารีบที่จะแบบกระโดดจากความสัมพันธ์หนึ่งไปสู่อีกความสัมพันธ์หนึ่งเพราะว่าอันเนี้ย วิชั่นนะคะสายตาเรามันยังไม่กระจ่างไงถ้าเรารีบทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ชัดยังไม่เคลียร์นะคะว่าเราต้องการอะไรถึงได้บอกตั้งแต่ข้อแรกว่าให้คุณกลับมารักตัวเองและอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องอยู่กับตัวเองเนี่ยคิดว่าควรจะมีสัก1 เดือนน่ะ 1-3 เดือนน่ะขอมี time คือเป็นเวลาของฉันคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะให้ฉันได้เที่ยวได้สปอยตัวเองทำเล็บแต่งหน้าทำผมหรือว่าไปทำหล่ออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ไม่แนะนำเรื่องศัลยกรรมนะคะในช่วงนี้เพราะว่าการตัดสินใจที่จะทำอะไรกับตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญและถ้าเราตัดสินใจในขณะที่ว่าเราขมุกขมัวหรือว่าวิชั่นวิสัยทัศน์ความคิดเรายังไม่กระจ่างเนี่ยช่วงนี้เรายังไม่กระจ่างหรอกนะคะ เราจะตัดสินใจผิดได้แล้วมันจะแก้ยากแล้วไงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ เพราะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่อกหักเนี่ยก็หลายคนก็ชอบไปทำศัลยกรรมช่วงนี้แล้วก็เสียใจทีหลังว่าเฮ้ยแบบมีปัญหาผิดรูปแบบไม่สวยต้องไปแก้หรือแบบ เน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่แนะนำทีนี้ ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วนะคะเราก็มาดูซินะคะข้อถัดไปข้อที่4นะคะคือเรา มีความแข็งแกร่งในเรื่องใดบ้าง list ออกมาเลยค่ะ 1 2 3 4 ฉันทำกับข้าวเก่งนะฉันสวยนะ ฉันเป็นคนมีอารมณ์ขัน นะคะฉันเรียนหนังสือเก่งฉันทำงานเก่งฉันตัดเย็บได้ หลายอย่างเลยนะพอลอง list ออกมาดูโอ้ยผู้ชายที่ไม่เอาเราหรือผู้หญิงที่ไปจากเราเนี่ย ไม่ฉลาดเลยนะคะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้พลาดมากนะคะที่ปล่อยเราไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราจะเริ่ม เพิ่มคุณค่าให้ตัวเราเอง เขาเรียก add values ให้ตัวเรามากขึ้นและก็มากขึ้นนะคะ เฮ้ย เรา ดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พอเราอ่านจบนะคะ แต่ไม่ได้ว่าเราต้องหลงตัวเองนะ แต่คือเหมือนกับการเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาจากการที่เรามองเห็นคุณค่าเนี่ย มันจะทำให้การพัฒนาตัวเราเนี่ยดีขึ้น คือการที่เราอกหักแล้วเราโทรมนะคะ ร้องไห้จนตาบวม หรือว่า ออกสื่อแบบออกเขาเรียกอะไรอะ Facebook อะไรพวกนี้ ในภาพลักษณ์ที่เราดูแย่นะคะ หรือแบบด่าทออย่างเดียวตัดพ้อชีวิตอย่างเดียวร้องห่มร้องไห้อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ทำให้เขาอยากกลับมาหาเรา ถ้าเรารอเขาอยู่นะคะ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย เราต้องทำตัวเราให้มีคุณค่าก่อน ต่อให้เราจะอยากได้เขาหรือไม่อยากได้เขาก็ตามนะคะ ทำตัวเราให้ดี การที่เรามองเห็นข้อดีของตัวเราเนี่ย มันยิ่งทำให้เราเนี่ย ฮึกเหิมนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองที่จะแบบ ก้าวไปข้างหน้าต่อได้ง่ายขึ้น move on ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะ ชีวิตเราไม่หยุดนิ่งนะคะ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองนะคะ ให้ได้ในเรื่องของการสร้าง ความมั่นคง หรือว่าโฟกัสเรื่องงาน เรื่องการเรียนนะคะ ความมั่นคงในชีวิตต่างๆนานา ครอบครัวเรา คนที่รักเรา คือคนหายไปจากชีวิตเราคนนึงเนี่ยนะคะ แต่เรายังเหลืออีกเพียบ คือทุกอย่างเหลือครบ ยกเว้นปัญหาหายไปข้อนึงนะ เวลาที่เราเลิกกับใครนะคะ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยมันมาถึงเรื่องของการที่เราจะ มีคุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้ทรู แล้วมันทำให้เราเนี่ยกลับมารักตัวเองนะคะ และ มีความมั่นใจในตัวเองกลับมา บางคนเลิกกับแฟนแล้วกลายเป็นคนเสียเซลล์ นะคะ เกิดกันได้ แต่ถามว่า make sense ไหมเนี่ย ไม่ เพราะว่าเรามีค่าเสมอ นะคะ การที่เขาหรือเรา การที่เขาเดินออกไปจากเราหรือเราเลิกกับเขาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า เราสูญเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีไปด้วย เขาไม่ได้เอาอะไรไปจากเรานะคะ เรายังอยู่ครบนะคะ อย่าลืม ทีนี้เดี๋ยวจะมีภาคต่อนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ กด subscribe ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ต้องการคำแนะนำดีๆตรงนี้ไปใช้ชีวิตนะคะ เราก็ได้บุญได้กุศลกันด้วยนะ ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ ก็ยังไงแล้วเนี่ย ขอให้ ไม่ทุกข์นะคะ หมดทุกข์หมดโศกหายเศร้านะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันต่อในคลิปหน้านะคะ ว่ามีข้อคิดดีๆต่อจากนี้อีกเพียบเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ